สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลืมแก่ค่ะ พบกับป้าแตตอนบ่ายๆนะคะวันนี้ เคร อ่ะเดี๋ยวมา ปิ่นแปะลิงก์ไลน์แอดปักหมุดให้หน่อยค่ะ โอเค เสียงมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แช่ ใครเป็นมั่ง ใกล้ปกติป้าไม่ได้เป็นคนชอบกินน้ำหวานอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ชอบกินน้ำหวานต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้ชอบกินน้ำหวานอะไรเลย ไม่ได้ติดเสพติดน้ำหวานนะคะ แต่เวลาใกล้วันนั้นของเดือนทีไรนะคะมันจะมีอาการอยากหวาน เชื่อว่าสาวๆหลายคนวันนี้ป้าแตจะพาทำน้ำหวานต้านแก่ โอเคป่ะ สไตล์ป้าแตง่ายๆมากๆเลย อยากได้น้ำเย็นหน่อยอะค่ะ อยากได้น้ำเย็นหน่อยค่ะ โอเค เริ่มจากนะคะ เมื่อเช้าพอดีวิตามิน D3 หมด วิตามิน D3 มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกิน D3 โอเค D3 หลังจากที่ขาดไปนานก็เดินทางมาถึงแล้วป้าแตก็จะกินเลยนะคะ D3 โอเค ส่วนผสมง่ายมากๆนะคะ ก็จะใช้แก้วก็ได้แต่ป้ามีโถปั่นก็เดี๋ยวขอใช้โถปั่นดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวตวงน้ำก่อน ง่ายๆเลยนะคะ น้ำแร่เย็นๆชื่นใจชื่นใจ เครจะชงในแก้วก็ได้แต่ป้าชอบใช้เครื่องนี้ มันง่ายดีมันละเอียดดีอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าก็มันอยากหวานปกติไม่เป็นนะคะ แต่มันใกล้วันนั้นของเดือนสวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนนท์นะคะ ใกล้วันนั้นของเดือนก็จะมีอาการอยากหวานเนาะ วิธีการง่ายๆนะคะ อยากหวานก็ต้องกินหวานค่ะ เพราะถ้าอยากหวานเราไม่กินหวานมันจะไม่หายอยากใช่ไหมคะป้าก็กินค่ะ ทีนี้แทนที่เราจะใช้น้ำแข็งธรรมดาธรรมดาอ่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ ที่ไปผ่านความร้อนและใส่แม่พิมพ์ ซึ่งน้องจะมีไลโคปินที่สูงมากๆนะคะ น้องจะมีไลโคปินที่สูงมากๆเคร ใส่ไปเลยค่ะ นี่เป็นพิมพ์รูปหัวใจเอ่ย เป็นพิมพ์รูปปลารูปดาวนะคะ นี่ที่เราทำเอาไว้นะคะ ก็เป็นมะเขือเทศอันนี้เป็น yellow plum นะคะ ก็คือจะเป็นมะเขือเทศสีเหลือง ซึ่งน้ำแข็งที่ทุกคนเห็นตรงหน้าน้องคือมะเขือเทศที่ผ่านความร้อนและไลโคปินที่สูงมากๆนะคะ เนาะสวัสดีค่ะคุณแพรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำต้านแก่กินกันยามบ่ายๆนะคะง่วงมากคุณแพรแล้วก็ อยากหวาน <laughs> อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ ที่เราต้มแล้วมีไลโคปินสูงมากๆ ก็ใส่พิมพ์ไว้เห็นไหมคะ ก็เป็นรูปหัวจงหัวใจรูปดงรูปดาวก็ว่ากันไปนะคะ เราก็ใช้น้องแทนน้ำแข็งเลยนะคะ ประมาณนี้ใครชอบเย็นมากก็ใส่เยอะประมาณนี้เห็นไหมคะ น่ารักกรุบกริบมุ้งมิ้งมากเลยทุกคน ทำง่ายๆนะคะ อันนี้คือแบบเราก็ไม่อยากกินแบบ ผักปั่นเลยเป็นเรื่องเป็นราวเราแค่อยากกินน้ำหวานเดี๋ยวเราเอานี้เข้าตู้เย็นก่อนนะเดี๋ยวมันจะละลายหมด คือเราอารมณ์ไม่ได้อยากกินผักปั่นเราแค่อยากกินน้ำหวานแต่เราก็ไม่อยากแก่เราก็ไม่อยากแก่นะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เลยโหมันสวยมากจนเราต้องถ่ายรูปไปทุกคน เฮ้ยมันสวยจริงๆมันสวยมาก ถ่ายรูปไปก่อน โอเคนี่คือน้ำแข็งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะแค่นี้เลย ง่วงนอนตอนบ่ายๆง่ายมาก ใส่ flaxseed ที่ปั่นมาแล้วของ Organic Seed มีโอเมก้า 3 บำรุงสมองช่วยให้มาตื่นตัวนะคะใส่ไป1ช้อนเขาปั่นมาให้ละนะคะ ลดการอักเสบของเซลล์ด้วยขมิ้นผงใส่ไปค่ะนิดหน่อยนี่เห็นไหมคะ เรากินน้ำตาลแบบไม่ทำร้ายตัวเอง นี่ วิตามินต้านแก่ค่ะ1ซองใส่ไป ไม่ได้อยากกินผักนะคะอารมณ์อยากกินน้ำหวานหวานอร่อยอร่อยนี่ ปิ่น mix berry หมดแล้วเอ้ยเบอร์รี่อันนี้หมดแล้วนะต้องเอามาเพิ่มให้หน่อย เนี่ยค่ะของออร์แกนิกสิ1ซองเขาเป็น mix berry เห็นไหมคะเขา mix มาให้แล้วเราไม่ได้อยากกินอะไรแบบเป็นน้ำข้นๆอะไรเราอยากกินน้ำเหลวๆ1ซอง อันนี้ไม่เอาแล้วเราใส่อันนี้แล้ว แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ดี1ซองใส่ลงไป แค่นี้บอกเลยนะคะเป็นการกินหวานที่ ต้านแก่ ใส่อันนี้ค่ะเกสรผึ้งลงไปนิดหนึ่งนะคะจะโรยก็ได้แต่ป้าชอบปั่นลงไปเลยมันหอมดี เรียบร้อยแล้วทุกคนง่ายมากค่ะ ปิดฝา เปิดเครื่อง เสร็จแล้ว ง่ายนะ อร่อยด้วย แค่นี้เลย น้ำต้านแก่ ต้านแก่ที่แท้ทรู ถ้าคุณหวานไม่พอนะคะจะใส่ ลูคูม่าก็ได้มันเป็นสารให้ความหวานนะคะหรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้ค่ะหล่ออังกล้วยนะคะแต่สำหรับป้าป้าคิดว่าหวานแค่นี้น่าจะเพียงพอสำหรับป้าแล้วเพราะป้าไม่ได้ชอบกินหวานอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะมีแบบอารมณ์แบบวันนั้นของเดือนอะทุกคน อารมณ์แบบวันนั้นของเดือนอะมันแล้วมันอยากหวานชิมก่อน เฮ้ยอร่อยมาก แต่มันขาดหวานไปนิดนึงวันนี้ใส่ลูคูม่าแล้วกันนะคะ ลูคูม่ามันเป็นสารให้ความหวานชนิดหนึ่ง หรือจะใส่หล่ออังกล้วยก็ได้นะแต่วันนี้ขอใส่ลูคูม่า นี่นิดนึงนะคะ หวานมาก antioxidant สูงด้วยนะคะแล้วก็มีวิตามินนะคะนี่คือลูคูม่านะคะใช้แทนน้ำตาลหรือจะใช้หล่ออังกล้วยก็ได้หล่ออังกล้วย วันไหนป้าเจ็บคอป้าจะชงละลายน้ำนะคะ โอเคมีใครเข้ามาบ้างแล้วไม่ได้ดูเลยไม่ได้คุยกับใครเลยคุยคนเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วปั่นอีกรอบ แค่นี้เลย นี่นะ น้ำต้านแก่ตอนบ่ายๆเราก็มีน้ำต้านแก่กินแบบแล้วพอมันเทลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ไอตัว น้ำแข็งอะค่ะ เนี่ยมันมีวุ้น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 จากไอตัว เขาเรียกอะไรอะ เมื่อกี้เนี่ยที่เราใส่ไป จุลินทรีย์ดีนะคะมันก็จะไปเป็นวุ้นอยู่ในนี้เดี๋ยวเราดูดมันก็ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวรอไอเนี้ยค่ะ มะเขือเทศมันละลายมันก็จะมีความเปรี้ยวหวานแบบนัวมากๆลองดูนะสูตรนี้ เลิศมาก อร่อยมาก นี่ แล้วจะใส่ เกสรผึ้งโรยหน้าหน่อยก็ได้ค่ะ เกสรคือผึ้งอะชอบกินนะคือกินตอนเช้ามันรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากๆโอเคแค่นี้เลยน้ำต้านแก่อยากหวานแบบไม่ทำร้ายหัวใจไม่ทำร้ายสุขภาพเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะกินหมดซะก่อนนะคะ สวยมาก หน้าตาดีมาก หน้าตาดีโอ๊ยเสียดายอะที่มันอยู่ในเนี้ยเอาน้ำใส่เขย่าให้มันหมด เกล็ดเกสรผึ้ง เนี่ยช่วยแก้ง่วงยามบ่ายๆ ใครที่แบบอยากหวาน ถ้าเราไม่มีแก้วชงอันนี้ก็ชงในแบบอันนี้ธรรมดาได้เลยนะคะเนี่ยแล้วมะเขือเทศเอามะเขือเทศมาเป็นน้ำแข็ง แล้วพอมันละลายผสมกับวิตามินต้านแก่โอ้โหคือมันอร่อยมากนะคะสูตรนี้ ต้านแก่เสริมภูมิ อยากหวานแบบไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายใครด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครอยากกินตามเราก็ไม่ทำร้ายใครนะคะถ้าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์อันเนี้ย flaxseed เขาปั่นมาให้แล้วแต่ว่า หลายคนที่ตามป้าจะรู้ว่าเฮ้ยอันที่เขาปั่นมาให้แล้วว่าบางทีมันหืนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยป้าจะใช้แบบเม็ดเต็มเม็ดแล้วป้าจะไม่ให้ปั่นแต่ถ้าของ organic seed คือเขาไล่น้ำมันมาแล้วไม่ต้องกลัวหืนนะคะใส่ซองซีลปิดให้สนิทแบบนี้นะคะมันจะสะดวกง่ายต่อการใช้งานสำหรับคนที่รอบเครื่องไม่ได้สูงมากนะคะหรือว่าจะโรยในไข่ดาวโรยในอะไรอย่างเงี้ยโรยในสลัดมันโรยได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณ ซื้อแบบ เป็นเม็ดมาอย่างเงี้ยนะคะคุณกินแบบนี้คุณไม่ได้ประโยชน์ใดๆนะคะ flaxseed ต้องกินให้มันปั่นละเอียดแล้วอ่ะสรุปใจความในแก้วนี้นะคะป้าก็ใส่เป็น แก้วนี้มีจุลินทรีย์ดีด้วยดีต่อลำไส้ปกติเรากินน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลจะไปทำลายจุลินทรีย์ดีในร่างกายแต่ตัวเนี้ยเรา กินน้ำตาลแบบไม่ทำร้ายร่างกายแถมยังช่วยให้เรา ลืมแก่ต้านแก่เสริมภูมิคุ้มกันนะคะแก้วนี้ป้าก็ใส่นี้ด้วยค่ะ mix berry นะคะ berry mix นะคะก็จะมีทับทิมมีผงเบอร์รี่นะคะมีผงอาซาอิผงคามู มีผงราสเบอร์รี่นะคะก็ตัวนี้นะคะมันก็ช่วยต้านแก่มีวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะมีวิตามิน A วิตามิน B3 B6 วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆนะคะช่วยบำรุงผมผิวเล็บปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระแล้วตัวที่ใส่ไปวิตามินต้านแก่จุลินทรีย์ดี น้ำตาลก็ยังเป็น น้ำตาลตัวนี้ป้าใช้รูคูมานะคะรูคูมา antioxidant ก็สูงแล้วก็มีวิตามินแคลเซียมเบต้าแคโรทีนน้ำแข็งนะคะปกติ อยากหน้าเด็กแบบป้าแตปั่นตามป้าแตจัดเลยค่ะคุณแพรจะบอกว่าปกติน้ำแข็งเนี่ยมันจะสกปรกใช่ไหมไม่สะอาดแต่น้ำแข็งของเราจ้า มีไรโคปินสูงมากเพราะว่าเราใช้มะเขือเทศแทนน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวพอมันผสมปนเปกันออกมานะอร่อยมากสุดเนี่ยอร่อยจริงๆเราอยากให้ทุกคนได้ลองตอนบ่ายๆอารมณ์บางทีเราไม่ได้อยากกินน้ำปั่นนึกออกปะ ได้เลยเดี๋ยวจะให้ดูมะเขือเทศใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูมะเขือเทศใกล้ๆนะคะคุณแพร มะเขือเทศเนี่ยนะคะป้าใช้ตัวนี้เป็น yellow plum นะคะ มะเขือเทศ yellow plum นะคะป้าก็เอาไปต้มป้าใช้เครื่องร้อนเย็นนะคะในการต้มแล้วก็ใส่บล็อกพิมพ์ค่ะนี่เป็นรูปหัวใจนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรูปรูปปลาค่ะ แล้วก็มีเป็นรูปดาวนะคะนี่รูปดาว เห็นไหม ขออนุญาตใช้มือจับเป็นรูปดาวเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ใส่พิมพ์อะค่ะเราจะมีสองสีส่วนอันนี้นะคะเป็นมะเขือเทศสีแดงรวมนะคะมีทั้งมะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่มะเขือเทศราชินีนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราต้มเอาไปใช้เครื่องร้อนเย็นนะคะแล้วก็ปั่นเลยแล้วก็เอาใส่บล็อกพิมพ์เนี่ยค่ะ ว่างๆป้าก็เอามาให้หลานอมเล่นหลานก็คิดว่าเป็นไอติมนะคะแต่จริงๆนางกำลังกินไลโคปินอยู่นะคะนี่ น่ารักมะคือเงี้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็มีรูปอันนี้ก็คืออยู่ที่เราซื้อพิมพ์เลยค่ะคุณแพร อันนี้เป็นรูปดอกไม้นี่ค่ะรูปดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะก็ทำเป็นน้ำแข็งอันนี้ป้าจะใช้ไว้ใช้แทนน้ำแข็งเลยนะคะเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะป้าจะอยากกินไอ้พวกเหมือนบางทีอะเราจะอยากกินไอ้ น้ำหวานอะ มันจะมีแบบพวกแฟนต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ป้าจะใช้ไอ้มะเขือเทศเนี่ยคือแทนน้ำแข็ง เวลาชงน้ำหวานกินสมมุติว่าชงน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยจะใช้มะเขือเทศแทนน้ำแข็งซึ่งเนี่ยเดี๋ยวมะเขือเทศมันก็ค่อยๆละลายออกมามันก็จะมีอารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนเรากินน้ำมะเขือเทศแต่ให้ไปกินน้ำมะเขือเทศเลยอ่ะก็กินไม่ไหวนะ ใช่มันน่ารักคุณแพรมันเป็นรูปแบบ รูปปลา อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ เรามีชุดที่น่ารักกว่านี้อีกเป็นรูปแบบรูปสัตว์น่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปิ่นไอเวอร์ชั่นที่เป็นรูปไอติมเนี่ยพิมพ์ไอติมอยู่ไหนขอค่ะ ที่เธอใส่บล็อกพิมพ์ไอติมอะค่ะ อ่ะโอเคเนี่ยค่ะพอดีวันนี้น้องเขาก็ทำอันนี้เขาเรียกอะไรอะเสาวรสเนี่ยค่ะเราก็ใส่บล็อกพิมพ์อันนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะอันที่ทำตรงนี้คือเสาวรสนะคะ อ่ะมาค่ะ อ่ะฝากนี้ไปเลย ทำไมหก พื้นอาจจะต้องนี่ค่ะบล็อกพิมพ์อะค่ะซื้อที่อีเกีย ซื้อที่อินเด็กอะค่ะคุณแพรเนี่ยบล็อกพิมพ์ไปหาซื้อกันนะอ่ะโอเคแล้วเราก็มีรุ่นที่เป็น รุ่นนี้ค่ะคุณแพร รุ่นที่เป็นหน้าตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะคะ รุ่นที่เป็นหน้า หมู เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะคะ หน้าหมี น้องเป็นตุ๊กตาหมี มุงหมิงใช่ แล้วก็มี snowman อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือพิมพ์ไอติมนะคะ เราอะเอาพิมพ์ไอติมหลานมาทำเป็นรูปไอติมอย่างเงี้ยค่ะ มุ้งมิงมาก แอบใส่ไปอันหนึ่งอะรูปไอติม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใส่ทางนี้ดีกว่าไหมเราใส่ผิดด้านอะจริงๆเราต้องใส่ อีกด้านหนึ่งเอาใหม่ อันนี้เป็นรุ่นเวอร์ชั่นพิมพ์ไอติมค่ะทุกคนนี่ เป็นรุ่นใหญ่รุ่นเวอร์ชั่นพิมพ์ไอติมอุ้ยจมลงไปละ นี่เป็นรุ่นแบบรุ่นใหญ่รุ่นพิมพ์ไอติมนะคะ ก็อยู่ที่เราเลยคือ ว่าอยากได้รูปไหน นี่เราใช้รุ่นพิมพ์ไอติม น่ารักมาก ใช่มันน่ารักมากคุณแพร เนี่ยก็ไปแล้วมะเขือเทศมันมีประโยชน์มากเพราะว่ามันโดนความร้อนมันมีไลโคปีนสูงสูง เนี่ยเยอะมากเลยนะคะเยอะมากเป็นรุ่นแบบกลมๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ป้าทำไว้เยอะมาก คือไอ้มะเขือเทศ yellow plum อะค่ะมันจะมีฤดูกาลของมันคือพอหมดฤดูแล้วมันจะไม่มีนะคะป้าก็จะใช้วิธีถนอมด้วยการคือเอาเขาไปปั่นเสร็จแล้วก็ ปั่นในเครื่องร้อนเย็นนะคะเสร็จแล้วก็เทใส่พิมพ์แล้วก็ freeze เอาไว้นะคะมันก็จะเก็บกินนอกฤดูกาลได้นะคะเพราะว่า yellow plum มันจะมีฤดูมันจะไม่ได้มีตลอดเนาะราคามันก็จะแพงโอเคถ้าใครชอบกิน ช่วงวันนั้นของเดือนของผู้หญิงอะบางทีมันก็อยากหวานนั่นนี่นู่นหรือทำงานช่วงบ่ายๆนะแนะนำเลยว่าแบบเนี้ยคือมันไม่เสียสุขภาพแล้วมันก็ได้อาหารกายได้อาหารใจนะคะกินแบบนี้อร่อยด้วยนะ คือบางทีอารมณ์เรากินผักปั่นมันก็จะอิ่มเนาะ อันนี้คืออร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆถ้าใครจะบีบมะนาวสักซีกหนึ่งก็ได้นะแต่ป้าโอเคละชอบความเปรี้ยวความหวานประมาณนี้ อันนี้เราเหมือนคลัง organic seed เข้าไปทุกวันแล้วนะคะ เหมือนโชว์รูม organic seed นะคะ หรือถ้าใครคอช็อกโกแลตก็นี่เลยค่ะ cacao mix นะคะ เขาใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลทรายนี่ใครเป็นติดช็อกโกแลตแต่ช่วงนี้ป้ายังไม่ได้แบบอยากกินช็อกโกแลตอะไรขนาดนั้นก็จะกินพวกนี้โอเคประมาณนี้ค่ะ เมื่อเช้าไม่ได้กิน D3 เดี๋ยวขอกิน D3 1 เม็ดค่ะ D3 ป้ากินของอาจารย์หมอพัฒนาใครรอ D3 D3 เข้ามาแล้วนะคะไปสั่งได้นะคะจะหมดแล้วแหละมาถึงก็จะหมดแล้วเพิ่งมาถึงวันนี้เองแต่ของจะหมดละ ได้มาน้อยค่ะมีอีกทีเดือนหน้าเลยนะคะวิตามิน D3 หมดแล้วหมดเลยค่ะแย่งกันเหลือเกินเหมือนทอง มันอร่อยจริงๆทุกคน คืออร่อยมาก อยากให้โทรศัพท์ได้กลิ่น หอม แล้วก็มันเปรี้ยวๆหวานๆนะไม่รู้ยิ่งรอน้ำมะเขือเทศมาละลายออกมายิ่งอร่อย พอดูดไปเจอจุลินทรีย์ เคี้ยวหนึบๆเหมือนเจลลี่ คล้ายๆเหมือนกิน ชานมไข่มุกอะไรประมาณเนี้ยโอเค ก็มาแชร์ไอเดียกันนะคะสำหรับสาวๆที่ หวานก็อยากกินสุขภาพก็อยากดูแล <coughs> ลองจัดดูแบบนี้ ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ในหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย